ตอนที่สามร้อยห้าสิบเอ็ด หยวนชิงหลิงกล่าว ไม่ถึงตาข้าที่จะเลือก ข้าไม่กลับ สถานการณ์จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ อีกอย่าง ฮ่องเต้มีความประสงค์จะขังข้าด้วยความผิดที่ข้าก่อขึ้น ข้าถูกขังเอาไว้ ฮ่องเต้สั่งให้เจ้าห้าทำอะไร เขาก็ต้องทำตาม ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดี เรื่องนี้ไม่รู้ว่าไท่ซางหวงจะรู้เรื่องด้วยหรือไม่ แม่นมสี่กล่าว หยวนชิงหลิงส่ายหัวอย่างเบาๆ ข้าไม่สามารถไปหาไท่ซางหวงให้พระองค์ท่านช่วยข้าทุกครั้งที่ประสบปัญหา พระองค์ท่านได้ออกหน้าช่วยข้ามาหลายครั้งแล้ว หากครั้งนี้เป็นเพราะข้าแล้วทำให้พระองค์ท่านต้องเผชิญหน้ากับเสด็จพ่อ ข้าถึงจะเป็นคนบาปที่สุด อีกอย่างเรื่องที่ฮ่องเต้ทำ อย่างน้อยในสถานะของไท่ซางหวงกับเขา มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แม่นมสี่กล่าว เรื่องมากมายมันไม่ได้ถูกกำจัดไว้เพียงแค่ถูกหรือผิด อยู่ที่ว่าเราจะมองมันในมุมไหน หยวนชิงหลิงยื่นแก้วให้นาง นอนเถอะไม่พูดแล้ว ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตไปวันๆก่อน อยู่ในจวนก็ดี สามารถดูแลครรภ์อย่างสบายใจ เรื่องภายนอกไม่สามารถมารบกวนได้ แต่ว่าพรุ่งนี้ท่านต้องให้หมันเอ๋อไปส่งยาให้กับหวยอ๋อง แล้วก็ไปจวนจี้อ๋อง เรียนพระชายาจี้ ให้เขามาหาข้าที่จวนเจ้าพญาจิ้งโดยตรง ได้ แม่นมสี่รับถ้วยชามาวางลงบนโต๊ะ แล้วเดินกลับไปช่วยนางปล่อยผ้าม่านลง ใกล้รุ่งสาง หยวนชิงหลิงถึงได้หลับไปชั่วขณะหนึ่ง เป็นหยวนชิงผิงที่มาปลุกนางให้ตื่น มันเอ๋อขัดขวางยังไงก็ขัดขวางไม่อยู่ หยวนชิงผิงตื่นมาแต่เช้า ได้ยินสาวใช้บอกว่าพี่สาวกลับมาแล้ว นางดีใจจนรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาเลย เพียงแต่ระหว่างทางที่มานางรู้สึกถึงความผิดปกติ กลับมาในตอนกลางดึก ยังบอกว่าจะอยู่ที่จวนสักพัก ต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นแม้ว่ามันเอ๋อจะขัดขวางเอาไว้ แต่นางก็จะฝ่าเข้ามาจนได้ หยวนชิงหลิงลืมตาขึ้นมาก็เห็นน้องสาวยืนอยู่ข้างเตียง ใบหน้าที่สวยงาม เต็มไปด้วยความไม่พอใจและความกังวล เป็นอะไร มาก่อกวนข้าแต่เช้าเลย จะไม่ให้ข้าได้นอนกว่านี้หน่อยหรือ หยวนชิงหลิงค่อยๆยันตัวขึ้นมา บัดนี้ร่างกายค่อนข้างจะหนักแล้ว ตื่นนอนตอนเช้าก็ยังต้องใช้แรงในการลุกขึ้นพอสมควร หยวนชิงผิงนั่งลงบนเตียงทั้งก้นขมวดคิ้ว ท่านพี่พูดมา ใช่ฉู่อ๋องรังแกท่านพี่หรือเปล่า หยวนชิงหลิงยิ้มยิ้ม หาวไปหนึ่งที รวบผมไว้ด้านหลัง ไม่ใช่ แล้วท่านพี่กลับมาได้ยังไง ใครรังแกท่านพี่ ข้าจะออกหน้าแทนท่านพี่เอง หยวนชิงผิงกล่าว หยวนชิงหลิงเชิดหน้าขึ้น ฮองเต้ เขาช่างใจกล้านัก คำพูดของหยวนชิงผิงได้หยุดไว้ตรงริมฝีปากอย่างรวดเร็ว เบิกตากว้างมองนาง ฮ่องเต้ งั้นมิบังอาจมิบังอาจ ใช่ เจ้าอยากจะออกหน้าแทนข้า ก็เอาป้ายเข้าวังของข้าเข้าไปในวัง เมื่อถึงตอนนั้นก็ไปเจอพระองค์ท่านที่ห้องทรงพระอักษร เจอพระองค์แล้ว เจ้าก็ช่วยข้าด่าสั่งสอน ถือเป็นการระบายแทนข้า หยวนชิงหลิงลงจากเตียง ถือโอกาสโยนป้ายเข้าวังให้กับนางด้วย หยวนชิงผิงจ้องตัวอักษร พระชายาฉู่บนป้ายเข้าวังกล่าวอย่างลำบากใจ ช่างเถอะ ช่างเถอะ ข้าไม่ถือสาคนอย่างเขา หยวนชิงหลิงยิ้มแล้ว ให้มันเอ๋อปฏิบัติช่วยนางเปลี่ยนเสื้อผ้า หวีผม เพิ่งจะแต่งตัวเสร็จก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอก เป็นเจ้าพญาจิ้งที่ไม่ได้นอนมาทั้งคืน พูดกับแม่นมสี่ที่อยู่ข้างนอก จะเข้ามาคุยกับพระชายาเป็นการส่วนตัวแบบพ่อลูกคุยกัน ไม่ถามให้ชัดเจน วันนี้เขาจะสามารถที่จะไปทำงานที่การปกครองได้อย่างไร ดังนั้นเช้าวันนี้ก็ให้คนไปลางานบอกว่าไม่ค่อยสบาย แม่นมสี่เข้ามาถามความเห็นของหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงกล่าว ไม่เป็นไร หากท่านพ่อจะคุยกับข้าเป็นการส่วนตัว พวกเจ้าก็ไปรออยู่ข้างนอกเถอะ แม่นมสี่กล่าว เจ้าค่ะ นางเรียกมันเอ๋อออกไปพร้อมกัน อาซีตอนนี้ยังไม่ตื่น ดังนั้นคนที่ปฏิบัติอยู่ในห้องก็มีแต่มันเอ๋อกับแม่นมสี่ หยวนชิงผิงกล่าว ข้าไม่ออกไป ข้าจะนั่งฟังอยู่ตรงนี้ ครู่ต่อมาเจ้าพญาจิ้งก็เดินเข้ามาโดยเอามือไขว้อยู่ข้างหลัง เขาสวมเสื้อผ้าลายปลาสีเข้มในทะเลสาบสีน้ำเงิน โดยมีเข็มขัดหยกพันรอบเอวของเขา ก้าวเดินมาด้วยฝีเท้าที่หนัก ดูสง่างามเล็กน้อย เขาเข้ามาแล้วก็จ้องหยวนชิงผิงไปแวบหนึ่ง มาเช้าขนาดนี้มีท้องให้เก็บหรือ ท่านพ่อ หยวนชิงผิงลุกขึ้นทำความเคารพ หยวนชิงหลิงก็ลุกขึ้นย่อตัวทำความเคารพ ท่านพ่อ เจ้าพญาจิ้งคิดมาทั้งคืน ร้อนใจและกระวนกระวาย ก็ไม่สนว่าหยวนชิงผิงจะอยู่ในนี้ ก็ถามขึ้นมาโดยตรง เจ้าพูดมาสิ กลับมากลางดึก เป็นเพราะว่าถูกไล่กลับมาหรือเปล่า หยวนชิงหลิงที่ท่าทางคิดหนัก ท่านพ่อ ลูกสาวอยู่ที่จวนได้รับความลำบากใจ อยากจะกลับมาหาครอบครัวเพื่อความสบายใจ ท่านไม่ต้อนรับหรือ เจ้าพญาจิ้งเหมือนได้ฟังคำพูดที่ไร้สาระ โกรธจนควันออกหู พูดมาดีๆ เจ้าถูกสั่งเลิกรักแล้วใช่ไหม หยวนชิงหลิงถอนหายใจ หากท่านเห็นหนังสือเลิกร้าง งั้นก็น่าจะเลิกร้างแล้ว หากท่านยังไม่เห็นหนังสือเลิกร้าง ก็ไม่นานแล้วล่ะ เจ้าพญาจิ้งโกรธมากทุบโต๊ะแล้วกล่าว เจ้าพูดกับข้าให้ชัดเจน เรื่องมันยังไงกันแน่ หากเจ้าไม่พูด วันนี้ข้าก็จะไล่เจ้าออกไป ท่านพ่อ หยวนชิงผิงที่ขวางอยู่ตรงหน้าของหยวนชิงหลิง ห้ามไล่ท่านพี่ไปเด็ดขาด ท่านพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดเสียหน่อย เจ้าหลีกไป เจ้าพญาจิ้งเห็นนางก็อารมณ์ขึ้นมาทันที เจ้าจะไปรู้อะไร พี่เจ้านั้นถูกคนในวังส่งกลับตัวมา ใครจะไปรู้ว่าพี่เจ้านั้นไปล่วงเกินใคร จะนำพาความเดือดร้อนมาให้จวนเจ้าพญาด้วยหรือเปล่า เขาจ้องหยวนชิงหลิง เจ้าจะพูดหรือไม่พูด หยวนชิงหลิงนั่งลงอย่างช้าๆแล้วกล่าว หากท่านพ่อนั่งลงมาคุยกันดีๆ ก็ไม่มีอะไรที่พูดไม่ได้ เจ้าพญาจิ้งเห็นนางที่เหมือนกับไม่แยแส อดไม่ได้ที่จะเอามือไขว้หลังแล้วเดินวนด้วยความหงุดหงิดกระวนกระวาย บ่นด่าไปหลายประโยค ในที่สุดก็ได้นั่งลงมา หน้านิ่วคิ้วขมวด เจ้าพูดมา หยวนชิงหลิงกล่าว ข้าล่วงเกินฮ่องเต้ ฮ่องเต้สั่งให้กลับบ้านตัวเอง ก็แค่นี้ ข้าก็เลยกลับมา เจ้าพญาจิ้งตกตะลึง ตกใจจนหัวใจจะแตกสลาย เศร้าใจทันที เจ้า เจ้ากล้าล่วงเกินฮ่องเต้ โอ้ สวรรค์ เจ้าไม่อยากมีชีวิตแล้วหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าตั้งครรภ์สายเลือดของราชวงศ์ก็ใหญ่มากเลยหรือ เสียแรงที่ข้าทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทำให้เจ้าเข้าไปอยู่ในจวนฉูอ๋อง ช่างไร้ประโยชน์เสียจริง หยวนชิงผิงกระทืบเท้า ท่านพ่อ ท่านพี่ก็เป็นถึงขนาดนี้แล้ว ท่านก็ยังจะมาว่านางทำไม บัดนี้ควรรีบคิดหาวิธี หาคนไปช่วยพูดให้ฮ่องเต้หายโกรธ หายโกรธ เจ้าพญาจิ้งหน้าซีดขาวทำเสียงหึ่มไปหนึ่งที เจ้าคิดว่าการที่พระองค์โกรธเหมือนฟ้าพิโรธแล้วจะหายโกรธได้ง่ายขนาดนั้นเลยหรือ เจ้าก็รอไปเถอะ รอให้เจ้าคลอดลูก ดูสิว่าฮ่องเต้จะจัดการเจ้ายังไง หยวนชิงหลิงก้มหน้าลงด้วยท่าทางที่โดดเดี่ยวเดียวดาย เจ้าพญาจิ้งตบโต๊ะทั้งโกรธทั้งกลัว เจ้าพูดมา เจ้าล่วงเกินฮ่องเต้ยังไงกันแน่ หยวนชิงหลิงเงยหน้าขึ้นถามด้วยเสียงเบา ท่านพ่อรู้เรื่องการตายของชูหมิงชุยแล้วใช่ไหม รู้แล้ว การตายของผู้หญิงคนนี้ยังไม่สามารถที่จะชดเชยความผิดที่นางก่อ เจ้าพญาจิ้งนึกถึงตอนที่ไปจวนฉีอ๋อง ถูกนางเมินเฉย และละเลยทุกรูปแบบ หยวนชิงหลิงถอนหายใจ ก่อนที่นางจะตาย บอกว่าตอนนั้นท่านพ่อกับนางร่วมมือกันใส่ร้ายชูอ๋องที่จวนองค์หญิง จึงทำให้ท่านอ๋องต้องแต่งงานกับข้า ฮ่องเต้ตรัสว่า จวนเจ้าพญาได้กระทำความผิดฐานหลอกลวงพระองค์ เห็นแก่ลูกที่กำลังตั้งครรภ์ จึงปล่อยตัวไปชั่วคราว หากลูกสามารถให้กำเนิดซื่อจื่อ ก็จะปล่อยคนในจวนเจ้าพญาทั้งหมด หากกำเนิดลูกสาว หยวนชิงหลิงยื่นมือไปที่คอแล้วทำท่าหักคอ เจ้าพญาจิ้งที่มองนางอยู่ ค่อยๆยื่นมือมาจับโต๊ะเอาไว้ ร่างกายสั่นเทาไปชั่วขณะ ดวงตาเหยียดตรง ในวันที่อากาศหนาวขนาดนี้ หน้าผากกลับเต็มไปด้วยเหงื่อเม็ดใหญ่ เขากรอกตาแล้วล้มลงบนพื้นทันที ตอนที่สามร้อยห้าสิบสอง เจ้าพญาจิ้งตื่นขึ้นมาหลังจากที่สลบไปเป็นเวลานาน สิ่งที่เข้ามาในสายตายังคงเป็นใบหน้าที่อมทุกข์ของหยวนชิงหลิง เขาเก็บความหวาดกลัวไว้ในใจ บัดนี้เหมือนถูกงูพิษกัดไปทั่วร่าง เขาสั่นไปชั่วขณะ ก็คว้ามือของหยวนชิงหลิงเอาไว้ ฉู่หมิงชุ่ยคนนั้นพูดเช่นนั้นจริงๆหรือ ฮ่องเต้ทรงกริ้วหนักมากเลยหรือ หยวนชิงหลิงมองคนที่น่าสงสารที่อยู่ตรงหน้า ท่านพ่อ หากไม่ใช่เรื่องนี้ บัดนี้ข้าที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ฮ่องเต้จะสั่งให้ข้ากลับบ้านทำไม ท่านรีบคิดหาวิธีสิ เจ้าพญาจิ้งนอนพิงตัวตรงอยู่บนเก้าอี้ยาว ปากกระตุกไปหลายที ตอนนี้ตายแน่ ฉู่หมิงชุ่ยคนนี้ช่างน่ารังเกียจจริงๆ นางตายของนางเองก็ดีแล้ว ยังจะมาดึงคนในจวนเจ้าพญาไปด้วย ฮ่องเต้ต้องโกรธอย่างแน่นอน เขาได้ปลายตามองท้องของหยวนชิงหลิงแวบหนึ่ง แค่สี่เดือน ท้องก็ใหญ่ขนาดนี้ กลมขนาดนี้ แค่ดูก็รู้เป็นผู้หญิง ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว คิดถึงตรงนี้ เจ้าพญาจิ้งท้อใจไปกว่าครึ่ง คิดถึงตัวเองที่พยายามทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการประจบประแจง เลียแข้งเลียขา ให้ของกำนัลเพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงและอำนาจกว่าค่อนชีวิต แต่แล้วก็ไม่มีความก้าวหน้าอะไรเลย ความรุ่งโรจน์ของจวนเจ้าพระยาไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ในทางกลับกันกลับตกต่ำลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ที่เขาสืบทอดตำแหน่งเจ้าพระยา เขาก็ได้สาบานต่อหน้าบรรพชน ต้องทำให้จวนเจ้าพระยากลับมามีความรุ่งโรจน์เหมือนในอดีต เขารู้ว่าความสามารถของตัวเองมีขีดจำกัด เขาก็เลยมุ่งไปทางประจบประแจงวิงวอนผู้อื่นเพื่อจุดประสงค์นี้ เขาสามารถเสียสละได้ทุกอย่าง แต่ว่าคิดไม่ถึง ในขณะที่เขาพยายามทุกอย่าง เพื่อที่จะสามารถก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นนั้น กลับเป็นเพราะเรื่องนี้ ทำให้จวนเจ้าพระยาต้องถูกทำลาย จนไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ เขาลุกขึ้นมานั่งอย่างช้าๆ มองหยวนชิงหลิงอย่างใจลอยครู่หนึ่ง อยากจะร้องไห้แต่ก็ร้องไม่ออก ได้แต่ถอนหายใจติดต่อกันหลายที เดินออกไปอย่างคนหมดอาลัยตายอยาก หยวนชิงหลิงมองแผ่นหลังของเขา ราวกับกระดูกสันหลังถูกดึงออกจากร่างกายทันที เรื่องนี้ไม่สามารถที่จะบอกให้ทุกคนทราบอยู่แล้ว แต่ว่าเขานั้นให้ความเคารพกับฮูหยินรองมาโดยตลอด ดังนั้นเขาไปหาฮูหยินรองเพื่อหารือเรื่องนี้ อย่างไรเสีย หลังจากที่หยวนชิงหลิงกลับมาเป็นเรื่องของเรือนด้านหลัง ทุกอย่างยังคงอยู่ในความดูแลของฮูหยินรอง หลังจากที่ฮูหยินรองได้ยิน ก็ตกใจจนเบิกตากว้าง ใช้เวลานานกว่าจะตั้งสติได้ หลังจากได้สติแล้ว มือไม้ยังคงเย็นเฉียบ มีอาการชา สุดท้ายนางกล่าวอย่างยากลำบาก ก็หมายความว่า หากอยากมีชีวิตรอด เด็กในท้องของพระชายา ต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น แต่เมื่อดูท้องของนางก็น่าจะเป็นเด็กผู้หญิง เจ้าพระยาจิ้งก็เคยศึกษาเรื่องพวกนี้มาบ้าง มันเกี่ยวเนื่องจากครั้งที่แล้วลูกสะใภ้ของผู้บังคับบัญชาตั้งท้อง เพื่อจะแสดงความคิดที่มีประโยชน์ ยังได้ไปขอคำแนะนำกับนางโดยเฉพาะ ท้องกลมส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ท้องแหลมและเรียวส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย ฮูหยินรองบ่นพึมพำ นี่มันช่างไร้สาระจริงๆ จวนเจ้าพระยาของเราเต็มไปด้วยชีวิตคน แต่ต้องเอาชีวิตมาผูกติดกับเด็กที่ยังไม่ได้เกิดมา เจ้าพระยาจิ้งชำเลืองมองออกไปข้างนอกกระซิบกล่าว เรื่องนี้ยังต้องให้อาสะใภ้รองคิดหาวิธี คิดหาวิธีอะไร ฮูหยินรองหน้าซีดขาว บัดนี้ก็ล่วงเลยมาหลายเดือนแล้ว ถูกกำหนดไปนานแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไง เจ้าพระยาจิ้งกล่าว กำหนดแล้วมันก็ใช่ แต่หากคลอดในจวนเป็นหญิงหรือชาย คนที่รู้ก่อนก็คือเราไม่ใช่หรือ อาสะใภ้รองทำไมไม่เตรียมการไว้ทั้งสองอย่าง ฮูหยินรองตกตะลึงไปชั่วขณะ เตรียมการไว้ทั้งสองอย่างยังไง ไอ้ยา เจ้าพระยาจิ้งพยายามพูดเป็นนัยๆ บัดนี้เห็นนางยังไม่เข้าใจก็เลยพูดตรงๆ ท่านก็ไม่รู้จักไปหาผู้หญิงท้องที่ข้างนอก หาคนที่ท้องในเดือนที่ใกล้ๆกัน รอจนคลอดแล้วก็แอบรับกลับมาในจวน หากยวนชิงหลิงคลอดเป็นเด็กผู้หญิงก็สลับตัวทันที หากเป็นผู้ชายก็ให้เงิน แล้วก็ให้คนผู้นั้นจากไปก็ได้แล้วไม่ใช่หรือ ฮูหยินรองมองดูเขา หากคนที่หามาก็คลอดเด็กผู้หญิงล่ะ เรื่องนี้มันรับประกันได้ที่ไหนกัน ก็หามาหลายคนหน่อย ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่มีคนคลอดผู้ชายเลย เจ้าพระยาจิ้งพูดอย่างหยาบคาย ถึงเวลานี้แล้ว เขานั้นถึงขั้นคลุ้มคลั่งแล้ว ฮูหยินรองมองเขาอย่างตกใจ ถอนหายใจเบาๆ จะหาหญิงท้องนั้นไม่ยาก แต่จะเอาลูกของคนอื่น มันไม่ใช่จะคุยกันได้ง่ายๆนะ เจ้าพระยาจิ้งเข้าใจความหมายของนาง ถอนหายใจแล้วกล่าว อาสะใภ้รอง ทำไมสมองของท่านถึงหมุนไม่ทันเลยล่ะ ที่เมืองหลวงหายาก ท่านก็ไม่รู้จักไปตามหาบ้านนอกที่ยากจนหรือ มีถมเทที่ขายลูกน่ะ ให้เงินสิบยี่สิบตำลึง อย่าว่าแต่ลูกเลย แม้แต่เมียก็ยังให้ท่านได้เลย ฮูหยินรองก็เข้าใจทันที ก็ใช่ก็ใช่ ได้ เรื่องนี้ก็มอบให้ข้ามาจัดการ ช่วงนี้ฮูหยินใหญ่มาดูแลเรื่องในบ้านบ่อยครั้ง นางกำลังกลุ้มที่ไม่มีโอกาสสู้กลับได้ บัดนี้นางมาจัดการเรื่องนี้ ซึ่งเกี่ยวพันกับชีวิตคนในจวน นางถึงจะเป็นคนที่สำคัญที่สุด หยวนชิงหลิง หลังจากส่งเจ้าพญาจิง หยวนชิงผิงก็ถามขึ้นมาทันที พี่ใหญ่ มันคือเรื่องจริงหรือ หยวนชิงหลิงยิ้มเล็กน้อย ยกนิ้วขึ้นมาวางไว้ตรงกลางริมฝีปาก แค่ขู่ให้เขาตกใจ หยวนชิงผิงจึงได้โล่งอก แล้วก็ถามอย่างไม่เข้าใจ ทำไมต้องขู่ให้เขาตกใจล่ะ หยวนชิงหลิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เช่นนั้นแล้ว เขาก็จะไม่มีเวลามากวนพี่อีก เขาต้องไปวิ่งวุ่นเรื่องหาทางช่วยชีวิตคนในจวน นางจูงมือหยวนชิงผิงแล้วกล่าว เราไปหาท่านย่า ไปน้อมทักทายท่านย่ากันเถอะ หยวนชิงผิงอยากจะถามรายละเอียด แต่เดี๋ยวไปถามที่ท่านย่าก็ยังไม่สาย ไม่ว่ายังไง พี่ใหญ่ก็ต้องบอกเรื่องนี้กับท่านย่าอยู่แล้ว ฮูหยินใหญ่ก็รู้เรื่องที่หยวนชิงหลิงกลับมาเมื่อคืน ตื่นมาแต่เช้าเพื่อรอนางมาหา เมื่อเข้ามาในเรือน ซุนมามาก็เข้ามาต้อนรับอย่างรีบร้อน ไอ้หยา พระชายาของหม่อมฉัน ในที่สุดท่านก็มาแล้ว ฮูหยินใหญ่รอจนร้อนใจแล้ว หยวนชิงหลิงก้าวเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว ฮูหยินใหญ่นั่งอยู่บนเก้าอี้ แววตาคู่นั้นจ้องมองใบหน้าของนางตั้งแต่ที่นางเดินเข้าประตูมา แววตาที่ทั้งวิตกกังวลและเป็นห่วง หยวนชิงหลิงอยากจะคุกเข่าลง ซุนมามาก็รีบมาพยุงเอาไว้ อย่าคุกเข่าเลย ท่านย่าของตัวเองยังต้องถือพิธีรีตองอีกหรือ ร่างกายท่านหนัก รีบนั่งลง ความรู้สึกของหยวนชิงหลิงสงบมากในตอนแรก ขณะนี้เมื่อเห็นท่าทางที่วิตกกังวลของฮูหยินใหญ่ ดวงตาแดงขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ เรียกท่านย่าอย่างน่าสงสาร ท่านย่า ฮูหยินใหญ่ถอนหายใจมองนาง เกิดอะไรขึ้น หยวนชิงหลิงกล่าวด้วยเสียงเบา ข้าทำให้ฮ่องเต้โกรธแล้ว ฮ่องเต้สั่งให้ข้ากลับมาที่บ้าน เจ้าไม่ใช่ยายหนูที่บ้าระห่ำแล้ว ทำไมถึงได้ล่วงเกินฮ่องเต้ได้ล่ะ ฮูหยินใหญ่ที่ฉลาดมากถามขึ้น หยวนชิงหลิงรู้ว่าไม่สามารถที่จะพูดถึงเรื่องของคุณหนูฮู่ เพราะในสายตาของท่านย่า เรื่องแต่งชายารองเป็นเรื่องที่ปกติมาก ดังนั้นนางจึงยังคงพูดเรื่องที่เกิดขึ้นในจวนองค์หญิง บอกว่าก่อนที่ชูหมิงชู่จะตาย ได้สารภาพออกมา เรื่องนี้คนที่ร่วมวางแผนกับนาง ใส่ร้ายชูอ๋อง คือเจ้าพญาจิง ฮูหยินใหญ่เหมือนได้คาดการไว้ล่วงหน้าแล้วถอนหายใจ หากเป็นเพราะเรื่องนี้ เราก็ยอมรับมันเสีย เจ้าสองพ่อลูกเป็นคนผิดก่อน ใช่ หยวนชิงหลิงตอบเสียงเบา ฮูหยินใหญ่ถามนาง แล้วชูอ๋องมีความคิดเห็นยังไง ในใจของฮูหยินใหญ่มีความหวังริบหรี่ หวังว่าชูอ๋องจะเห็นแก่ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา อย่างไรเสียตอนนั้นที่เห็นนาง พวกเขาสองคนสามีภรรยา ความสัมพันธ์นั้นไม่เลว เป็นราชโองการของฮ่องเต้ ตอนที่ข้าออกมานั้นเขาไม่รู้ หยวนชิงหลิงอดไม่ได้ที่จะกังวล ไม่รู้ว่าเจ้าห้าได้ทำให้เสด็จพ่อกริ้วหรือเปล่า เดี๋ยวต้องให้อาจี้ไปสอบถามหน่อยถึงจะวางใจ ฮูหยินใหญ่เห็นนางที่ใจไม่อยู่กับร่องกับรอย ก็เข้าใจว่านางเสียใจก็เลยไม่ถาม ในทางตรงกันข้ามก็กล่าวปลอบใจ ไม่เป็นไร เจ้ากลับมาก็กลับมา บ้านนี้ยังไงก็มีข้าวให้เจ้ากิน เจ้าก็พักอยู่ที่จวนอย่างสบายใจ หากใครกล้ารังแกเจ้า ยายแก่อย่างข้าไม่มีทางที่จะปล่อยมัน